มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทีหลังอย่าทำอีก ปาร์คฮังซอฝากถึงธีราทรลั่น ทีหลังอย่าทำอีก เมื่อช่วงบ่ายของวันเสาร์ที่ 25 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ปาร์คฮังซอโค้ชชาวเกาหลีใต้ของทีมชาติเวียดนาม ได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่จะพาลูกทีมลงสนามดวลกับทีมชาติไทย ในการแข่งขันฟุตบอลรายการ AFF Suzuki Cup 2020 รอบรองชนะเลิศนัด 2 ที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ โดยในงานแถลงข่าวนอกเหนือจากเรื่องในสนามแล้ว ยังได้มีนักข่าวเวียดนาม ถามถึงประเด็นปัญหาหลังเกมระหว่างโค้ชวัย 64 ปี กับธีราทรบุญมาทัน แบ็กซ้าย ทีมชาติไทย ที่กลายเป็นข่าวใหญ่ที่ประเทศไทยนั้น ซึ่งเป็นผู้จัดการทัพดาวทองเปิดใจเรื่องนี้ว่า หลังจากจบแมตช์แรกผมไม่ได้เป็นฝ่ายเดินไปหาเรื่องเขา คือหมายถึงธีราทรนะคะ บอกว่าไม่ได้หาเรื่องแต่อย่างใด แต่เป็นฝั่งทีมชาติไทยที่เดินผ่านมาทางเรา แล้วแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแบบนั้น ผมเข้าใจอารมณ์ของพวกเขานะ นั่นเพราะว่าพวกเขาไม่เคยชนะเรามาตั้ง 4 ปีแล้ว พวกเขาคงดีใจมากๆ แต่ถ้าเป็นนักเตะของผม พวกเขาจะไม่ทำพฤติกรรมแบบนี้อย่างแน่นอน เพราะผมไม่เคยสอนพวกเขาให้ทำแบบนั้น ผมอยากจะบอกเขาว่าอย่าทำอะไรแบบนี้อีก เพราะมันเป็นพฤติกรรมที่ทำให้เกิดเรื่องราวบานปลายแบบนี้ กุนซือแดนโสมกล่าวเพื่อให้สื่อนำเสนอข้อความมาถึงนักเตะทีมชาติไทยค่ะสำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวมันเกิดจากการที่ดาวเตะทีมชาติไทย เดินไปขอบคุณแฟนบอลบริเวณหลังซุ้มม้านั่งสำรองของเวียดนาม ด้วยการปรบมือ อย่างไรก็ตามนะคะ มันสร้างความไม่พอใจให้กับปาร์คฮังซอ กุนซือเวียดนามนะคะ เนื่องจากมองว่านักเตะไทยมีเจตนาที่เยาะเย้ยทีมของตนที่ตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ขณะที่สื่อของเวียดนามบางสำนัก มีการนำเหตุการณ์ครั้งนี้ไปเขียนว่า เป็นธีราทรบุญมาทันที่เดินถ่มน้ำลายใส่บริเวณหน้าซุ้มม้านั่งสำรองของเวียดนาม ก่อนที่จะเกิดการทะเลาะกันของทั้งสองทีม อย่างไรก็ตาม ข้อความดังกล่าวกลับลงท้ายว่าข้อมูลนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันถือเป็นการสร้างข้อมูลเท็จ เติมเชื้อไฟให้กับแฟนบอลในประเทศให้ไม่พอใจมากขึ้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ